เป็นสามเณร
ขอสวัสดีคุณผู้ชมและสวัสดี FC แฟนๆ ช่องสายบุญขุมทรัพย์พญานาคนะครับ ทิศพันธ์ Channel นะครับ เพจขุมทรัพย์พญานาคนะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาร่วมบุญ
ช่วยกันนี่
หลวงปู่นะครับ หรือหลวงตาเปานะครับ พระครูนะครับ ท่านได้มรณภาพนะครับ ได้มรณภาพไปนะครับ คุณผู้ชมนะครับ
ในสวนโรง
หลวงปู่นะครับ หลวงปู่เปา หลวงตาเปานี่ท่านเคยเดินตามหลวงปู่สวงนะครับ คุณผู้ชม เคยขับรถให้หลวงปู่สวง เป็นศิษย์เอกของหลวงปู่สวงจริงๆ นะครับ หลวงตาเปาท่านได้เสียมรณภาพนะครับ คุณผู้ชม เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ณ วันนี้ก็เป็นวันพระราชทานเพลิงศพของหลวงตาเปานะครับ คุณผู้ชม ก็มีคนมาเยอะพอสมควรนะครับ คุณผู้ชมนะครับ ก็วันนี้แอดก็ได้มาด้วยนะครับ มาตาม มาทำบุญนะครับ ให้หลวงปู่ แล้วก็มาขอขมาหลวงปู่ด้วย ที่เคยถ่ายทำหลวงปู่ที่อยู่กระท่อมละสังขารหลวงปู่นะครับ คุณผู้ชม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราลืมไม่ได้นะครับ เสาร์อาทิตย์นะครับ หลวงปู่จะไปนั่งที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวง ท่าน
นะครับ ขอให้คุณแม่
เขาเรียกว่าตั้งแต่หลวงปู่สวงละสังขารเนี่ย ท่านจะมีความผูกพันที่กระท่อมละสังขารมากนะครับ ก็เลยต้องไปนั่งทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ แล้วก็มาโปรดญาติโยมนะครับ ที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนะครับ นี่ท่านได้มรณภาพไปนะครับ เดี๋ยววันเดือนปีอายุ พ.ศ. ของท่าน เดี๋ยวจะให้ FC ได้ดู เพื่อเป็นแนวทาง เป็นตัวเลขนะครับ คุณผู้ชม เพื่อเป็น เพราะว่าที่ผ่านมานะครับ คุณผู้ชม ที่ผ่านมานะครับ ที่ผ่านมา
คนละ 500 บาทอีกนะครับ ประมาณ 10 กว่าคนนะครับ
เลขฝาโลงท่านออกไปแล้วนะครับ ที่ผ่านมา 438 นะครับ 483 หรือ 438 ออกไปแล้วนะครับ คุณผู้ชม นี่คือ
ถวายนะครับ วันนี้ก็จัดโรงทานมาด้วย
หลวงตานะครับ พระครูคัมภีร์สารธิคุณนะครับ สารธิคุณนะครับ คุณผู้ชมนะครับ เป็นเจ้าอาวาสแล้วก็รองเจ้าคณะตำบลด้วยนะครับ คุณผู้ชมนะครับ ท่านได้มรณภาพไปนะครับ เนี่ยครับ คุณผู้ชมนะฮะ ครับ ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดีเด้อ ที่ข้าพเจ้าเคยสับประมาทพลาดพลั้ง คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ คุณเทพเทวา คุณศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย คุณหลวงปู่สวง คุณหลวงตาเปานะครับ ที่ลูกหลานเคยล่วงเกิน เคยถ่ายทำ เคยทำคลิปนะครับ ก็ขอให้ลูกหลานอโหสิกรรมให้ลูกหลานเด้อ ให้ลูกหลานมีแต่โชค มีแต่ลาภนะครับ
ผมไม่ได้ประชาสัมพันธ์ครับ ในส่วนของโรงทานก็ของที่ อบต. หนองเหล็กนะครับ
วันนี้ก็จะ
ในส่วนของ อบต. หนองเหล็กเอง
มีพิธีพระราชทานเพลิงศพด้วยนะครับ
มีการอะไรต่างๆ อย่างเช่นการถวายเลี้ยงภัตตาหารเพลเนี่ย ท่านก็ไป ก็เป็นโรงทานจากลูกหลานของคุณพ่อเชิดเกียรติยาปุ่มนะครับ ก็คือโรงทานของคุณศรีภูมินะครับ ยาปุ่มนะครับ มีศรีภูมิยาปุ่มนะครับ โอ้นะครับ แล้วก็คุณยายเพ็ญศรีนพพิบูลนะครับ คุณครูเพ็ญศรี
ครับ วัดบ้านลมพุกนะ ลมพุกนะครับนะ ลมพุกนะครับ หนองกุ่งนะครับ คุณผู้ชม ตำบลหนองเหล็ก อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ เขตรอยต่อลำดวนนะครับเนาะ เขตรอยต่อลำดวน ทางเส้นลำดวนศีขอนะครับ วันนี้ก็เป็นวันวาระสุดท้ายของหลวงตานะครับ หลวงตาเป่า แอดเคยเรียกแต่หลวงตาเป่า แต่ก่อนเนี่ย หลวงตานี่เคยบวชพร้อมกันกับ ไม่ใช่บวชพร้อม คือทิดพันบวชก็เจอท่านเลยนะครับ หลวงตาเป่าแต่ก่อนเนี่ยท่านเคยใช้นามวิทยุสื่อสาร ชื่อว่าบัวเชษฐ์ 08 นะครับ บัวเชษฐ์ 08 ด้วยนะครับเนาะ คุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ อ๋อ ก็วันนี้นะครับ สึกมานานแล้วนะครับ ก็ยังเจอหลวงตาอยู่เหมือนเดิม ท่านก็ยิ้มแย้มแจ่มใส หัวเราะสนุกสนานนะครับ เป็นคนที่ร่าเริงนะครับ แล้วก็เคยขับรถให้หลวงปู่สวงบ่อยมากนะครับเนาะ บ่อยมาก แล้วก็เป็นศิษย์เอกหลวงปู่สวงนะครับ วิชาต่างๆนะครับ ที่พ่นไฟนะครับ ก็หลายหลายหลายวิชานะครับ ที่ได้จากหลวงปู่สวงนะครับนะ คือหลวงตาเป่านะครับ หลวงตาหรือพระครู เดี๋ยว พระครู
จะถ่ายรูปนะครับ แล้วก็
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นพี่ที่เคยขับรถให้หลวงตา
ครับ
กี่ปีแล้วครับรถหลวงตาเป่า
เป็น 10 ปีแล้วครับ
10 ปี
ครับ
ท่านเป็นคนที่นิสัยดี
คุณพ่อโจไปไหนแล้ว
ยิ้มแย้มแจ่มใสนะพี่เนาะ
ครับ
แล้วตอนที่ท่านเสียท่านเป็นยังไงบ้างถึงจะเสียกัน
มันติดเชื้อในกระแสเลือด
เป็นโรคอะไรเนี่ย
เป็นโรคเบาหวานครับ
เบาหวาน
คุณพ่อโจงเจริญศรี
เบาหวาน
เข้าโรงพยาบาลกี่รอบนะคะ
โอ้ หลายรอบครับ นับไม่ได้
จำไม่ได้
ครับเข้าบ่อยครับเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออก
เดินผ้าไตรให้พี่น้องได้ไหมเจ้าหน้าที่
เห็นว่าท่านไปที่กระท่อมละสังขารเนี่ย
นะครับ สี่คนครับสี่คน
ท่านตั้งแต่หลวงปู่สวงละสังขารเนี่ยท่านอยากจะไปอยู่ตรงนั้นจริงๆนะ
คุณพ่อโจงเจริญศรีคุณเอ๋ยมุม
ครั้ง
ท่านเคยเล่าอะไรให้ฟังไหม
ทอง คุณพ่อจุ๊บมีสิทธิ์ด
ที่กระท่อมละสังขาร
ี นะครับ
ท่านไปในเสาร์อาทิตย์นะฮะ
โอ้ยมีลืมไป
จ้านั่นแหละท่านไปเสาร์อาทิตย์
นะครับ คุณพ่อ
ท่านเล่า
ไป
จุ๊บมีสิทธิ์ดีและ
อะไรให้ฟังไหมตรงนั้น
ไม่ได้เล่าครับไปครั้งสุดท้ายวันที่ 14 ครั้งสุดท้าย
คุณสุภาสมบัติพงศ์นะครับ นี่ทั้งสองท่านข้างหลังนี่ก็เป็น
14 ครั้งสุดท้ายที่ท่านไป
ครับตรงนั้นก็ป่วยเลยไปไม่ได้
พี่น้องนะครับมาจากทางตำบล
เห็นว่าท่านนี่
ผักไหมใหญ่บ้านผักไหมใหญ่นะครับ
พูดง่ายๆก็คือ
ห้วยทับทันศรีสะเกษนะครับ
ท่านมีความผูกพันที่กระท่อมละสังขารมาก
ครับ
กับหลวงปู่สวงมาก
กับ หลวงปู่สวงมา
ท่านเป็นศิษย์เอกของหลวงปู่สวงเลย
ครับ
อันนี้คือพี่ทัศน์นะคะเป็นคนบอกแอดมินีนะคะ
ศิษย์เอกแล้วก
นะครับคุณพ่อโจงเจริญศรี
็ ของดีหลวงปู่สวงก็น่าจะมีเยอะ
คุณเอ๋ยมุมทอง
ครับ
มีอะไรให้โชเฟอร์ไหมตอนที่หลวง
คุณพ่อจุ๊บ
ก็มีแต่
ปู่อยู่
มีสิทธิ์ดี
ของปลุกเสกที่กระท่อมนะครับ
และ
อ๋อครับ
ที่ปลุกเสกหลายครั้งที่กระท่อม
คุณสุภานะครับสมบัติวงศ์นะครับ
ในส่วนตัวเลขก็คือ
ถ่ายแค่สองคนก็ได้นะครับอีกสองท่านท่านไม่ถ่าย
เลข ที่ผ่านมาเลขฝาโลงจะไหมที่ออก
ก็ไม่เป็นไรนะครับ
เออ เลขฝาโลง
เลขฝาโลงออกไปแล้วเห็นว่าคนถูกทั้งหมู่บ้าน
เออถูก
เรียนเชิญนะครับนำผ้าไปทอด
เลข ฝาโลงนี่แหละครับ
ถูกเยอะ
ครับถูกแม่ครัวก็ถูกอะไรก็ถูก
ตามกระตึ้งเอาตามกระตึ้งมวยก็
แม่ครัวก็ถูก
ครับ
บัตรตามกระตึ้ง
พี่ถูกไหม
ผมไม่ได้ซื้อครับซื้อแต่ลอตเตอรี่
ไม่ได้ซื้อ โอเคครับพี่น้องรบกวน
ครับ
ตอนที่หลวงตา
ครับ
อยู่โรงพยาบาลแล้วใครดูแลคะ
เจ้าหน้าที่นะครับไปถือตาลปัตรให้ทางพระคุณเจ้าด้วยนะครับ
เออก็ไปเยี่ยมบ่อยครับแล้วก็มีญาติโยมไปเยี่ยมครับไปมา
ตอนที่ท่านอยู่ว่างๆนะครับ
อ๋อ แต่คุณลุงก็เป็นผู้ขับรถให้กับ
พอทีละสองคนก็ไม่เป็นไรนะครับ
ครับครับผมก็ไปตลอดครับไปอยู่จนถึงวาระสุดท้ายเลยครับ
ในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณ
อยู่จนถึงวาระสุดท้าย
6 ทุ่ม 6 ทุ่ม 9 นาทีท่านมรณภาพ
พ่อ เชิดเกียรติยาปุ่ม นะครับ
6 ทุ่มเท่าไหร่
9 นาที
และ
6 ทุ่ม 9 นาที
คุณแม่สารพี
ครับ
วันที่เท่าไหร่วันที่
คุณแม่โสพีวงศรีสุรินทร์ครับ
28
จำไม่ได้
28 เนาะ
คุณแม่โสรพีวงศรีสุรินทร์
น่าจะใช่ผมจำไม่ได้
อ๋อ
นะครับ ไปรับผ้าไตรจาก
ค่ะ ก็
ครับคุณผู้ชมนะครับก็ ในส่วนของตัวเลขที่เราเอามาฝาก FC ในวันนี้นะครับ งานพระราชทานเพลิงศพ หลวงตาเปา นะครับหลวงตาเปาหรือว่า พระครู เดี๋ยวขอดูชื่อก่อนนะครับเอสก็จำชื่อของท่านไม่ค่อยได้นะครับ
ครับในส่วนของท่านผู้มีเกียรติพ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชนนะครับที่ท่าน มีความประสงค์ที่จะอนุโมทนาสาธุนะครับทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล100 200 10 20 30 40ก็แล้วแต่กำลังศรัทธา
พระครูนะครับคัมภีร์ สราธิคุณนะครับสราธิคุณนะครับคุณผู้ชม
นะครับ ท่านก็สามารถที่จะทอดได้นะครับ
พระครูคัมภีร์สราธิคุณนะครับ
ในส่วนในขณะนี้นะครับ
หรือหลวงตาเปานะครับหลายคนหลายท่านที่
ท่านก็สามารถที่จะทอดได้นะครับ
ไปที่กระท่อมก็จะเจอท่านนะครับอ่ะ เอาเป็นว่าเอสจะเอา ตัวเลข มาโชว์ให้ FC ได้ชมนะครับทุกคนทุกท่านนะครับตัวเลขของท่านนะครับก็คือ ชัดหรือไม่ชัดก็ไม่รู้นะครับเนี่ย ย้อนแสงนะครับไม่ค่อยชัดเลยนะกล้องไม่ค่อยชัดอ่ะ ก็ฟังเอาก็แล้วกันนะครับเนาะฟังเอาก็แล้วกันนะครับพรรษา31พรรษา อายุของท่าน54หรือ54 55 56นะ54กับ55นะครับคุณผู้ชมได้ไม่แน่ใจ56ไม่น่าจะใช่นะครับอ่ะเอาเป็นว่า55 54ก็แล้วกันนะครับเนาะ56ก็ น่าจะยังไม่ถึงนะครับ คุณผู้ชมเลขฝาโลงเลขฝาโลงวงกลมไปแล้วครับเลขฝาโลงเลขฝาโลงออกไปแล้วนะครับ3883แต่แอดว่าคิดว่ายังเหลืออีกหรือเปล่านะ438อีกหรือเปล่านะครับพอหลวงตาแกชอบเลขกันเลขฝาโลงครับเลขฝาโลงนะครับ แล้วก็
ครับก็
วันเดือนปีเกิดของท่านนะท่านเกิดเมื่อวันที่6ตุลาคม
เหลืออีกท่านหนึ่งนะครับ นางพาแสงงานะครับจากบ้านผักไม้ใหญ่
2561 นะครับ 25610นะครับ
ห้วยทับทันนะครับศรีสะเกษนะครับ
25610นะครับคุณผู้ชมอ่ะ
ขอเรียนเชิญนะครับ คุณพาแสงงานะครับ เชิญนะครับมา ถ้าจะถ่ายรูปด้วยเอารูปด้วยก็ บอกกล้องเขาเลยก็ได้นะครับ
ก็ วันนี้นะครับร่วมส่งดวงวิญญาณนะครับหลวงปู่นะครับ ให้ไปสู่สุคติเด้อหลวงปู่นะครับเนาะ ให้หลวงปู่ไปสู่สุคติแล้วก็ไปขึ้นสวรรค์นะครับ สิ่งใดที่หลวงปู่ได้ทำนะครับได้สร้างความดี ได้เดินตามหลวงปู่สวงนะครับเนาะก็ วันทุกคนนะครับมีหนีไม่พ้นนะครับเนาะเราจะได้เหมือนกันเลยนะครับ จุดนี้ตรงนี้นะครับ แต่เวลาไม่เหมือนกันแค่นั้นเองนะครับจะได้เหมือนกันก็คือนะครับ เกิดแล้วดับไปนะครับ
ครับในส่วนของทางเจ้าภาพที่ จะ ทอดผ้านะครับในเหล่านี้นะครับท่านก็ได้สัมผัสมาหมดนะครับได้สัมผัสมาหมดนะครับเพราะฉะนั้น ในคราวครั้งนี้นะครับท่านก็ ไม่น่าจะจากนะครับ ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกานะครับไปเร็วขนาดนี้เลย
ครับต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากนะครับขอให้ทุกคนทุกท่าน
นะครับ ล้วนแต่สร้างความ
เฮงๆรวยๆนะครับเนาะวันนี้ก็
เศร้าโศกเสียใจนะครับ
เดี๋ยว มีคลิป
ให้แก่ ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายไม่ว่าจะเป็น
ถ่ายทำในช่วงที่มีพิธีอะไรต่างๆนะครับวันนี้ก็
ชาวบ้านลงคุกหรือบ้านหนองกุง
ขอ จบนะครับ
หรือชาวตำบลหนองเหล็กหรือตำบลอื่นๆก็แล้วแต่
คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับผม